สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังส่ายข้าวค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอุขี้ปลากินแลงพี่น้อง ก่อนอื่นก็สิต้มบักบวบไปก่อนพี่น้อง ต้มบักบวบไว้ เฮาก็มาซอยหัวสิไคถ่า ซอยเข้าไป ซอยถี่ๆ ซอยเข้าไปแล้วก็ตำ ตำพี่น้อง ใส่กระเทียมเข้าไปก็ตำ ตำ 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 ตำรัวเลยเด้อพี่น้อง ใส่พริกป่นลงไปแล้วก็ตำ ไผอยากใส่บักพริกแห้งพริกหยังก็ได้พี่น้อง แต่ขี้คร้านตำก็เลยใส่บักพริกป่นพี่น้อง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง เอาอันที่เฮาตำนี่พี่น้อง เอาลงไปคั่ว เอาไปผัด ผัดให้กลิ่นมันหอมจักหน่อย หอมแล้วหอมอีก เฮาก็ใส่อันขี้ปลาของเฮาลงไปพี่น้อง ผัดเข้าไป ผัดเข้าไป คิดว่าหอมแล้วก็ใส่ขี้ปลาลงไปบาดเท่านี้ ก็คนให้มันเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง คนให้มันเข้ากันจักหน่อย อย่าคนแฮงเด้อ มันสิคาว คนน้อยๆ ก็พอ บาดนี้ตั้งไฟจักคราว ใส่หัวสิไคลงไป ใส่หัวสิไคแล้วก็คนนิดนึง ให้กลิ่นหัวสิไคมันออก ใส่บักพริกลงไปพี่น้อง ไผมีบักพริกโพน บักพริกขี้หนู บักพริกอิหยังก็ใส่ไปแล้วแต่สะดวกพี่น้อง คนจักหน่อย ถ่าจักหน่อย ค้างไว้จักหน่อยบาดนี้ หอมได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง แล้วแต่เฮามัก ใส่น้อย ใส่หลายก็แล้วแต่ ใส่เกลือหน่อยนึงเพิ่มรสชาติ คนจักหน่อยบาดนี้พี่น้อง คนจักคราว พักไว้ ถ่าให้น้ำมันขอด ขอดแล้วก็อย่าลืมขูดเด้อพี่น้อง อันนี้ไฟมันแฮง คนไปเรื่อยๆ ย้านกระทะมันไหม้ ไฟมันแฮงบ่ส่ำกันพี่น้อง ขูดแหน่จักหน่อย เอาคนบาดนี้ พักไว้คราวหนึ่ง น้ำขอดแล้ว เฮาก็ใส่ผักแพวลงไปพี่น้อง ผักแพว ถ้าบ่มีก็ใส่ผักชี ใส่ต้นหอม ใส่หยังก็ได้ แล้วแต่เฮามักผักใดก็ได้ สุกแล้วก็ปิดไฟตักใส่จานพี่น้อง ไปบัดท่านี้ บักบวบสุกพอดีพี่น้อง ค้างไว้ตั้งแต่ตอนเฮาผัด ไปกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แซ่บๆ จ้า